สวัสดีครับเรามาซ่อมจักร จาโนเม่ครับ เป็นจาโนเม่ ซิกแซกนะครับ ขึ้นมาก็ เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เราเปลี่ยนไปแล้วก็คือแป้นฟันนะครับ ตัวนี้มีปัญหานะครับ ทรุดแตกนะครับ แสดงว่าเข็มกระแทกมานะครับ แล้วก็ นี่อีกชุดนึงครับ ตัวนี้หลวมมากนะครับ เวลา เวลา กะโหลกเข้ามาแล้วเนี่ย หางของกะโหลกเนี่ยมากระแทกตัวเนี้ย เหลือเยอะมากนะครับ พอตัวนี้เหลือเยอะเนี่ย เวลาเราซ่อมไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ หางมันจะมีปัญหา ปรับยังไงก็ปรับยากนะครับ แต่ว่านี่เรา เปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ลูกค้าไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งตีนผีมากับกะโหลกมานะครับ เราเลยเอาของเราลองให้นะครับ นี่นะครับ เย็บตรงนะครับเป็นไงครับ เย็บตรงนะครับ ให้เราเย็บตรงให้ดูนะครับ ได้แล้วนะครับ ตรงให้ดูครับ สบายมากนะครับนี่ละครับ ล่างและบนครับ ตัวนี้สี่ชั้นนะครับ เราลองเย็บดูนะ เราจะลองแซกนะครับ แซกเล็กๆก่อนนะครับ นะครับ แซกออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านล่างนะครับ นี่ด้านบน เราจะแซกกว้างนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับ ตัวนี้ถอยหลังครับ ใช้ได้นะครับ เย็บ ตรงได้ แซกได้นะครับ เราจะนำส่ง ลูกค้าในลำดับต่อไปนะครับ ใช้ได้แล้วครับ สวัสดี